สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่องข่าวฮิตติดกระแสนะครับ วันนี้เรานำเรื่องราวที่ไม่น่าเป็นไปได้มาเสนอนะครับ ไวจนนึกว่าเสกนะครับ สร้างตึกอพาร์ตเมนต์ 10 ชั้น ใช้เวลาไม่ถึง 29 ชั่วโมงนะครับ เผยว่าบริษัทก่อสร้างอาคารสำเร็จรูปในเครือบอร์ดกรุ๊ปที่เมืองฉางซาประเทศจีน ได้เผยคลิปวิดีโอการสร้างสุดล้ำนะครับ สร้างอาคารอพาร์ตเมนต์ที่พักอาศัย 10 ชั้น เสร็จในระยะเวลาเพียงไม่ถึง 29 ชั่วโมง และยังสร้างความตะลึงเป็นอย่างมากนะครับสำหรับอาคารดังกล่าวเป็นอาคารโครงสร้างรูปแบบระบบโมดูล่ารูปแบบใหม่ ซึ่งมาจากแนวความคิดลักษณะคล้ายกับการสร้างรถยนต์ โดยชิ้นส่วนโครงสร้างจะถูกผลิตและประกอบจากโรงงาน แล้วเคลื่อนย้ายขนส่งที่จุดก่อสร้าง ก่อนจะใช้เครนยกขึ้นมาต่อต่อกันเป็นส่วนๆเพื่อประกอบเป็นตัวอาคาร หลังจากนั้นก็จะดำเนินการเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าและประปา รูปแบบการก่อสร้างในลักษณะดังกล่าว เป็นแบบที่แพร่หลาย แต่ทางบริษัทได้นำเสนอการประกอบการสร้างตัวอาคารขึ้นมาจนสำเร็จอย่างรวดเร็วใช้เวลาไป 28 ชั่วโมง 45 นาที จากพื้นที่ว่างเปล่าที่มีอาคาร 10 ชั้นโผล่ขึ้นมาอย่างน่าเหลือเชื่อ และมีคนสามารถเข้าไปอยู่อาศัยได้จริง เห็นว่าการก่อสร้างไวขนาดนี้ หลายคนอาจมีความกังวลเรื่องความปลอดภัย แต่ตามข้อมูลของบริษัทระบุว่าโครงสร้างอาคารทำมาจากสแตนเลสหรือเหล็กกล้าไร้สนิม 100% มีความทนทานต่อการกัดกร่อน มากกว่าเหล็กกล้าคาร์บอนถึง 30 เท่า และมีอายุการใช้งานยาวกว่าถึง 1,000 ปี ทั้งนี้ระบุว่าบริษัทเหล็กกล้าไร้นิยมยังมีน้ำหนักเบากว่าเหล็กที่ใช้สร้างอาคารแบบดั้งเดิมทั่วไปถึง 10 เท่า และแข็งแรงกว่าถึง 100 เท่า อีกทั้งยังทนรับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวและพายุไต้ฝุ่นได้ และที่สำคัญต้นทุนการผลิตยังมีราคาถูกกว่า เนื่องจากกระบวนการผลิตที่คล่องตัว นอกจากนี้ทางบริษัทยังเผยว่า ด้วยการออกแบบในระบบโมดูล่านี้ทำให้อาคารสามารถถอดประกอบและโยกย้ายไปยังตำแหน่งใหม่ได้อย่างง่ายดาย รวมไปถึงตำแหน่งและจำนวนผนังประตูหน้าต่าง หรือระเบียงก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลังจากสร้างเสร็จ ครับผมก็นับว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับ แต่ประเทศจีนก็สามารถทำได้นะครับ หากมาบ้านเราก็คงจะลดในเรื่องของฝุ่นละอองไปได้มากนะครับ แต่ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าในบ้านเราจะมีหรือเปล่า วันนี้ช่องข่าวฮิตติดกระแสก็นำเรื่องราวเหลือเชื่อจากต่างแดนมาฝากนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นได้ความรู้ได้สาระ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข่าวช่วงถัดไปนะครับ สวัสดีครับ